สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่ออันซีค่ะ
เราชื่อคิวจังค่ะ วันนี้จะมาชวนท่านพี่เล่นเกม Kingdom Hero M เป็นเกมที่เต็มไปด้วยความทรงจำค่ะ
รีบมาเล่นด้วยกันนะคะ เย้ ต่อไปเรามาเลือกเล่นอาชีพกัน อาชีพแรกขุนพลจะมีพลังโจมตีกายภาพสูง เป็นตัวละครที่เหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด อย่างซีซีเองก็จะชอบเล่นตัวละครตัวนี้มาก เพราะว่าเราชอบฆ่าฟันให้อยู่แนวหน้า อาชีพที่สอง จอมยุทธเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบด้าน อาชีพนี้ฮิวได้ แทงได้ ตีได้ จอมยุทธถือได้ว่าเป็นอาชีพที่เล่นง่ายมาก ส่วนอาชีพที่สาม
อันที่สามเป็นอาชีพเดียวที่เป็น กุนซือสายฮิว
สายฮิว
<laughs> สายฮิวต้องเป็นพวกเราหรือเปล่า
นั่นสิ ต้องคีย์ชื่อพวกเราลงไป
ใช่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 
ยังเหลืออาชีพสุดท้าย
ที่เทพสุดๆ เป็นนักเวทที่มี skill อัญเชิญ จอมเวท เราเลือกอาชีพนี้นะคะ เพราะเราคิดว่ามันน่ารักมากๆ แล้วเราก็ชอบตัวละครแบบนี้มากด้วยค่ะ ตัวละครจอมเวท
จอมเวท
อืม
ไม่ค่อยเหมือนเราเท่าไหร่ เราชอบจอมยุทธ
ใช่ใช่ใช่ถ้าอยู่ข้างหน้า
เวทอ๋อได้ <laughs> งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเถอะ
ท่านพี่คะ ในเกมนี้จะมีสี่อาชีพให้เราเลือกเล่นกันนะคะ
พวกเราเป็นสายฮิล เพราะงั้นเหมาะกับอาชีพกุนซือ ท่านพี่ว่าจริงไหมคะ เอาล่ะ โอเค เราเลือกอาชีพเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวเข้าสู่เกมเลยค่ะ
สายฮิล สายฮิลสายฮิล
Go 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 go
มาแล้ว
<laughs> สายฮิว
<laughs> บุก
เข้ามาแล้วก็จะมี train สำหรับมือใหม่ด้วย
ขั้นแรกเลือกภารกิจค่ะ
ฝึกฝนมือใหม่รับภารกิจ โอเค เรารับภารกิจฝึกฝนมือใหม่
รับเลยรับเลย ลุยกันเลย ต้องไปเก็บเปลือกไม้
บุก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 สายฮิวบุ
บุก <laughs> ตีเปลือกไม้
ก ยิงเป้า ยิงเป้า เก็บเปลือกไม้ เย่เย่เย่เก็บได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วสำเร็จแล้ว
ตรงนี้ตัวตรงนี้อากาศหนาวใช่ไหมน่า
น่าจะ <laughs> รวบรวมอะไรห้าอัน
ผ้าฝ้าย
ผ้าไฟ
go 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 อ่ะ
อ๋อ แพะหลอกล้อ
ห้าอันแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
พวกเราทำสำเร็จ วิ่ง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 
รู้สึกว่า level up เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
สายฮิววิ่งช้าเกินไปแล้ว
<laughs> หนักนมหรือเปล่า
ตีกวางเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
go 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 go
เก็บได้แล้ว
เร็วเหมือนกันนะ
ภารกิจแต่ละอันก็จะประมาณนี้
สามสิบวิ
สามสิบวิ
ก่อนหน้านี้สามสิบเลเวลหกแล้ว
level up เร็วมากเลย
คงเป็นเพราะตอนนี้ train อยู่ สอนว่าต้องรับ ดูสิ เราพร้อมแล้ว
อืม
อ่ะเลือกอันไหน ข้างก่อน
เราเราก็เลือกวีเลือกวีก็
ไหน เย้ พวกเรา train มือใหม่ จะมีสาวสวยมาต้อนรับ <laughs>
แล้วก็บนแผนที่ของเราอ่ะ ข้างบนแผนที่มันยังมีอันนี้นะ มีคำแนะนำที่มุมล่างซ้าย
ได้นำ
มันคือคำแนะนำสถานที่ฝึกฝนนั่น